สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะที่อยู่ทางบ้าน ค่ะนะคะ วันนี้นะคะครูยาจะนะมาเจอกับนักเรียนนะคะ โดยการ มี เจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูวัลลิยาชินราชนะคะนะชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสามนะคะ เรื่องคำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือคำที่มีความหมายเดียวกันนะคะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูยาจะให้นักเรียนนะคะ ดูในกระดานก่อนนะคะว่านะครูยาจะมีรูปภาพรูปหนึ่งมาติดในกระดานนะคะ ให้นักเรียนดูว่านะรูปนี้เป็นรูปอะไร อ่ะโอเคนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นรูปภาพแล้วนะคะ ให้นักเรียนร่วมกันบอกนะคำที่ตรงกับภาพให้ได้มากที่สุดนะคะนะนักเรียนดูรูปภาพแล้วนะคะเป็นรูปเป็นรูปอะไรคะนะอ่าเป็นรูปอะไรอ่ารูปผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนร่วมกันบอกคำที่ตรงกับภาพให้ได้มากที่สุดนะมีคำอะไรบ้างนะที่มีความหมายหมายถึงผู้หญิงนะคะ เอาล่ะเมื่อนักเรียนนะคะ บอกมานะคะคนที่ตอบได้ก็เก่งมากนะคะ ทีนี้ครูยาจะเสริมให้นะคะโดยการขึ้นกระดานให้นักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะ ผู้หญิงนะคะคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือความหมายเดียวกันมีมากมายนะคะมีมากมายหลายคำนะคะเช่นคำว่าสตรีนะคะนะสตรี นารี การดา กัลยา ยุพิน อนง อรไทยนะคะแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะนักเรียนไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะเป็นต้นนะต่อไปนะคะเมื่อนักเรียนนะคะเมื่อนักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะให้นักเรียนอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบคำที่โชว์ในกระดานนะคะที่ครูยาขึ้นได้แล้ว ที่โชว์ในกระดานอ่าคำเหล่านี้นะคะที่มีที่หมายถึงผู้หญิงก็มีคำว่าสตรี นารี การดา กัลยา ยุพิน อนง อรไทยนะคะเมื่อนักเรียนอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะแล้วกลับไปทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะศึกษาความรู้หรือว่าดูข้อมูลในหนังสือวรรณคดีนะคะคำและความหมายของคำในหน้า หกสิบแปด เรื่องความหมายเดียวกัน หรือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาความรู้ในหนังสือวรรณคดีหน้า หกสิบแปด แล้วในหัวข้อที่ เจ็ด นะคะ เมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อย ศึกษาความรู้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูยาจะส่งใบงานไปให้นะคะ หรือแบบทดสอบในไลน์กลุ่มนะคะ ครูยามีแบบทดสอบหรือว่าใบงานเตรียมพร้อมไว้แล้ว เดี๋ยวจะส่งตามไปให้ในไลน์กลุ่มทีหลังนะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียน เรียน เรียนออนไลน์กันให้สนุก แล้วก็เรียนอย่างมีความรู้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วย ขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ ทั้งผู้ปกครองและนักเรียน สวัสดีค่ะ